สวัสดีครับบริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสุรครครับเดี๋ยววันนี้นะฮะสำหรับใครที่อยากได้รถเก๋งเรียกว่าเป็นรถเก๋งใหม่ๆเลยนะฮะแล้วจะเป็นการแบบแต่งตกแต่งให้เรียบร้อยซื้อไปไม่ต้องแต่งเพิ่มนะฮะวันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะฮะออกรถ0บาทนะฮะผ่อน 0% 12 เดือนนะฮะวันนี้ที่บริษัทประเสริฐผลจัดให้ครับผม วันนี้เป็น Suzuki Swift นะฮะตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็นตัว All New เครื่องยนต์ 1.2 นะฮะเรียกว่ารองรับน้ำมัน E20 นะฮะเป็นรถสภาพเดิมโรงงานด้วยนะฮะตรงนี้ เรียกว่าตัวนี้นะฮะเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ Little Mini ของเมืองไทยเลยนะฮะเป็นรถยอดฮิตมากวัยรุ่นวัยทำงานอะไรต่างๆ นิยมใช้มากนะฮะวันนี้เราก็มี 1 คัน แล้วก็มีคันเดียวด้วยนะฮะวันนี้สำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของนะฮะ มาดูที่ด้านหลังนะฮะตรงนี้มีความเป็นพิเศษอะไรบ้างนะฮะด้านหลังของเจ้าตัวแฮชแบ็กคันนี้ไม่ธรรมดานะฮะก็คือว่าด้านหลังก็จะมีแบบเวลาหน้าฝนอะไรต่างๆนะมีที่ปัดน้ำฝนในด้านหลังนะฮะสามารถควบคุมได้ นะส่วนไฟเบรกที่สามมีให้ นะเสาอากาศที่เป็น modern ทันสมัยมากขึ้นนะฮะเป็นแบบ shark fin หรือครีบฉลามนะฮะตรงนี้ ด้านหลังนะฮะดูสวยงามนะฮะติดฟิล์มให้บางๆประมาณ20 เวลามองด้านหลังแล้วแบบปลอดภัยมากขึ้นนะฮะ ไฟด้านหลังนะฮะเป็นไฟที่แบบสวยงามมากสว่างสดใสครับทั้งกลางวันกลางคืนนะฮะไฟเบรกมองเห็นได้ชัด นะจาก Swift เครื่องยนต์ Dual Jet นะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดของเจ้าตัว Suzuki Swift นะฮะแล้วยังมีการตกแต่ง ให้ลายมาให้แบบนี้เลยนะฮะเป็นลายมาให้คือแบบ เพิ่มความเป็นสปอร์ตมากจริงๆนะฮะคันนี้ผ่อนสบายๆนะฮะเริ่มต้นที่ 6,000 นะฮะสำหรับใครที่อยากได้ Suzuki Swift ครับ แล้วก็ตอนนี้มาดูด้านหลังนะฮะล้อแม็กที่ให้มาเป็นล้อแม็ก TE ของแท้นะฮะแล้วยังเป็นยางที่แบบแกะกล่องมาให้ใช้ได้อีกหลายปีนะฮะนุ่มนวลการขับขี่สะดวกสบายนะฮะช่วงล่างเลยแบบ อันดับต้นๆเบอร์ต้นๆนะฮะที่เปิดอะไรต่างๆไว้แบบทันสมัยมากขึ้นนะนะฮะประตูด้านหลังจะเปิดตรงนี้ครับ ดูง่ายดูเปิดง่ายแล้วก็ดูแบบเท่ขึ้นนะฮะออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะฮะ Suzuki Swift คันนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นเจ้าของปี 2019 นะฮะคันนี้ราคาถูกมากนะฮะ 398,000 บาทเท่านั้นสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของบริษัทประเสริฐผลเสนอราคาให้พิเศษครับวันนี้ใครที่อยากเป็นเจ้าของคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะฮะอย่าลืมรถไม่ดีที่นี่เราไม่ขายครับวันนี้ Suzuki Swift ฝากไว้ในใจคุณครับสวัสดีครับ